สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูนะคะว่าได้เห็ดอะไรมานะคะ อันนี้เป็นเห็ดร่มนะคะ เห็ดร่มใหญ่นะคะ นี่นะคะขาเขาจะเป็นลายๆแบบนี้นะคะ แล้วข้างบนดอกจะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกอ่อนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ กินได้อร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาแปรงปัดๆนะคะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำเนาะ แล้วก็จะเอาไปย่างนะคะ แล้วก็จะป่นตำป่นนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ จะตำป่นไว้ทีเยอะๆนะคะ แล้วก็จะใส่ถุงเล็กๆแช่แข็งไว้นะคะ เวลาไปทำงานตอนเช้าก็เอาออกมาอุ่นนะคะ กินกับไข่ต้มกับข้าวกับผักนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ กำลังออกเลยนะคะ นี่ทุ่งของอังกฤษนะคะ ใครยังไม่เคยกินเห็ดร่มนี่คะ หอมมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ เก็บได้กินอย่างปลอดภัยเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่าในหนังสือชื่อเห็ดอะไรนะคะ ค่ะ Parasol นะคะ ตามนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีคู่เหมือนด้วยนะคะ จะคล้ายๆกันเห็นไหมคะ อันนี้นะคะชื่อเขา อันนี้นะคะชื่อเขานะคะ ดูเอานะคะ นี่นะคะ นี่ก็กินได้นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ ไอ้ตรงดอกเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ ชั้นๆแตกๆนี้นะคะ กินได้ค่ะ เดี๋ยวไปศึกษาดูนะคะ ใครไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเกิดอะไรนะคะ บอกก่อนที่ถ้าเราไม่เคยกินนะคะ หรือว่าอยากให้มั่นใจนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ ให้ศึกษาให้มากๆ ให้เยอะๆก่อนที่เราจะมาทำอาหารรับประทานกินนะคะ จะมีกลุ่มแนะนำกลุ่ม เก็บเห็ดต่างแดนด้วยนะคะ นั่นก็จะเป็น คนที่อยู่ต่างแดนนะคะ คือเป็นกลุ่มที่ได้ความรู้ดีมากมากๆเลยนะคะ เราก็ถ่ายรูปข้างบนไอ้ดอกเห็ดแล้วก็ขาเห็ดแล้วก็ใต้ ใต้ใต้อะไรนะคะ ใต้ไอ้ไอ้ใบเห็ดนะคะ <laughs> พูดไม่ถูกนะคะ ส่งไปให้เขาดูเขาก็ช่วยบอกด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อหนังสือด้วยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดใครอยู่อังกฤษเนาะก็จะมี ยู เค นี่นะคะ หนังสือ ยู เค Wild Food นี่นะคะ เกี่ยวกับไอ้ อะไรนะไอ้ต้นไม้ป่าผักป่าเห็ดเหิดนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ความรู้มากมายเลยนะคะ อะไรที่กินได้ไม่ได้นะคะ เห็ดชนิดไหนกินไม่ได้ อันนี้กินไม่ได้นะคะ ไม่ใช่เห็ดน้ำหมากนะคะ สีแดงนี่นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยสีแดงกากบาทนี่ก็คือกินแล้วเบื่อนะคะ มันจะมีคล้ายๆกันอยู่แบบที่กินได้เนาะ เนี่ย อันนี้ก็กินได้เนาะ แต่เรายังไม่เคยกินนะคะ เห็นเขาบอกว่าอร่อยเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลย เดี๋ยวจะทำป่น เอ่อ เราจะเตรียมเอา เอาเห็ดนะคะ ไปล้างแล้วก็จะเอาไป เอ่อ ไปย่างนะคะ วันนี้จะไม่ต้องย่างใน เตาย่างให้ย่างนะคะ จะใช้ไอ้หม้อแอร์ไฟนะคะ ย่างให้ดูนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ พริกก็เด็ดมาจากในสวนนะคะ สดๆร้อนๆนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ จะทำไว้ทีเยอะๆนะคะ บ้านนี้ทำกับข้าวน้อยๆไม่เป็นนะคะ แล้วก็มีหอม แล้วก็มีหอมแขกนะคะ แล้วก็กระเทียมเนาะ หอมแขกแล้วก็กระเทียมนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปย่างนะคะ เดี๋ยวจะมาตำป่นกันนะคะ นี่นะคะเราก็จะ ปัดเนาะ เอาแปรงนะคะ ปัดไอ้ข้างบนเนาะ ใครไม่เอาออกก็ได้เนาะ แต่ว่าเรา ไม่ชอบนะคะไอ้ที่เขาเป็นเป็นเกล็ดเนาะ ปัด สิ่งสกปรกออกนะคะ ข้างบนแบบนี้นะคะ ในขาเขานะคะ แบบนี้เนาะ ปัดปัดออกแบบนี้ค่ะ ค่อยค่อยลอกเขาออกแบบนี้นะคะ ก่อนที่เอาไปย่างเนาะ ปัดให้เขาดูดีนิดนึง บางคนเขาก็ไม่ล้างเนาะ แต่ฝรั่งอ่ะเขาไม่แนะนำนะคะว่าให้ล้างเห็ดเนาะ แต่คนไทยเราเนาะเราจะต้องล้างเนาะ เราเอาไปล้างก่อนนะคะ เดี๋ยวจะปัดปัดแบบนี้แล้วก็จะเอาไปล้างนะคะ เดี๋ยวขอเวลาปัด อันนี้ก่อนนะคะ เอาฝุ่นเอาอะไรเขาออกเนาะ นี่ค่ะ แต่ฝรั่งเขาไม่ไม่ค่อยแนะนำให้ล้างเห็ดเนาะ แค่เขาปัดปัดนี้เนาะ แต่เพื่อความสะอาดนะคะ เราขอล้างเนาะ นี่ค่ะ ล้างเขาหน่อยนะคะ จะได้กินแบบ ไม่ติดคอ <laughs> กินแบบสนิทใจหน่อยนะคะ เผื่อเขามีฝุ่นมีอะไรเนาะ นี่ไหมคะ ดอกใหญ่ๆไหมคะ เห็นไหมคะ ดอกใหญ่ๆกำลังอ่อนๆเลยนะคะ ยังไม่ต้องบานเลยเนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะล้างเห็ดให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป ไปย่างหรือไปอบกันเนาะ ก็ทำการล้างเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาฉีกนะคะ ฉีกให้เขาเป็นชิ้นประมาณนี้เนาะ ก่อนที่เราจะเอาไปอบนะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อข้างในนะคะ นี่ สดมากเลยนะคะ ตรงขาเขาจะแข็งนิดนึงคือ เราจะไม่เอาตรงขานะคะ เดี๋ยวจะฉีกแบบนี้เนาะ เราจะกินตรงตรงตรงดอกเขาเนาะ ขาเขาจะแบบ แข็งๆนิดนึงเนาะ ฉีกเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นชิ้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 น หอมมากๆเลยนะคะ คนไหนยังไม่เคยลองชิมนะคะ รีบไปเก็บมาชิมเลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ กินได้ปลอดภัยเราเคยกินมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงชื่อให้นะคะว่าเห็ดชนิดนี้นะคะ ภาษาฝรั่งนะเขาเรียกอะไรนะคะ จะได้ไปศึกษาก่อนเนาะ ให้แน่ใจก่อนที่เราจะไปเก็บมารับประทานเนาะ เราจะได้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็กิน ได้สบายใจนะคะ ไม่งั้นกินเข้าไปแล้วต้องมานั่งคิดว่ามันเบื่อหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะ ดอกสวยๆเลยค่ะ วันนี้เจอเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้เก็บมาแบบ ไม่หมดนะคะ เพราะว่าเดินไกลมากเนาะ สงสารเห็ดเหมือนกันนะคะ เดินหิ้วประมาณสิบ สิบเอ็ดไมล์วันนี้เดินไกลมากขาลากเลยนะคะ แต่ว่าได้เห็ดนี่ก็หายเหนื่อยนะคะ อืมค่ะ เดี๋ยวจะขอเวลานะคะ ฉีกเป็นชิ้นๆให้หมดนะคะ เดี๋ยวจะเอาไป ไปอบกันเนาะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ฉีกเห็ดร่มนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เอาแต่ไอ้ ตรงไอ้ข้างบนเขานะคะ ไม่เอาตรงก้านเขานะคะ เอาแต่ตรงดอกเห็ดเนาะ พูดไม่ถูกโทษทีนะคะ เดี๋ยวจะอบนะคะ ไฟประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนาะ เดี๋ยวจะอบลองดูประมาณสิบห้านาทีนะคะ ถ้าเกิดยังไม่สุกเราก็เพิ่มได้นะคะ เพราะว่าเห็ดถาดใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ระหว่างที่เราอบเห็ดเนาะ เนี่ยค่ะ พริกหอมกระเทียมนะคะ หั่นล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาเข้าอบนะคะ ในหม้อ air fry ของเราเลยนะคะ อันนี้นะคะก็สตาร์ทเลยนะคะ ปุ่มนี้นะคะ อันนี้นะคะเราก็กด air fry นะคะ แล้วเราจะเลือกนะคะ เป็นนาทีเนาะ เดี๋ยวจะลองอบดูประมาณ สิบห้านาทีแล้วกัน สิบห้านาทีนะคะ นี่ค่ะ ใช้ง่ายมากเลยค่ะ เราไม่ต้องมานั่งคั่วให้เสียเวลานะคะ ระหว่างที่เราอบนะคะ เราก็มากลับด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนอบเสร็จกันแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ สุกแล้วนะคะ ระหว่างที่เราอบเราก็เอามารินน้ำออกด้วยนะคะ เพราะว่าเราเอาเห็ดไปล้างน้ำเขาจะออกจากเห็ดเนาะ จะได้ตำง่ายๆนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็พริกนะคะ หอมกระเทียมก็ เสร็จพร้อมกันนะคะ ในหม้อ air fry เนาะ อันนี้ก็ใช้สะดวกนะคะ หม้อ air fry เนาะ ไม่ต้องมาคั่วให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลงตำเลยนะคะ เราจะเอาพริกหอมกระเทียมที่เราคั่วเนาะ ลงตำก่อนเลยจ้า พอเราตำพริกกระเทียมเนาะละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เห็ดร่มเราลงไปเลยค่ะเห็ดเห็ดร่มที่เราย่างแล้วเรียบร้อยนะคะ หรือว่านำไปอบนั่นเองนะคะ อร่อยหวานมากๆเลยค่ะชิมดูแล้วนะคะ นี่เต็มครกเลยจ้า ตำไว้เยอะๆนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ไม่ทำเลยเนี่ยเขาจะเก็บไม่ได้นานเนาะ เราตำป่นแล้วนะคะเราก็จะ ปรุงแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้ได้นะคะ เราอยากจะกินก็ออกมาละลายเนาะ เดี๋ยวจะตำให้เขาเข้ากันนะคะ จะไม่ตำเห็ดละเอียดนะคะจะให้เห็ดยังเป็นชิ้นๆเห็ดอยู่เนาะ แค่ตำให้เขาพอคลุกๆเข้ากันเนาะเพราะเห็ดเราก็ฉีกเป็นชิ้นแล้วเนาะไม่ได้เป็นทั้งดอกนะคะ นี่นะคะเราก็ตำเห็ดเนาะ กับพริกพอเข้ากันนะคะยังเห็ดยังเป็นชิ้นอยู่เห็นไหมคะ เราจะไม่ตำเห็ดละเอียดนะคะเราจะใส่ผงนัวลงไปนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะนัวๆนะคะขาดไม่ได้นะคะ ใครนัวมากนัวน้อยก็กะเอานะคะแล้วก็น้ำปลานิดนึงนะคะ น้ำปลานิดนึงจ้าใครชอบบีบมะนาวก็บีบได้เลยนะคะแต่ว่าเราจะตำ แบบนี้เนาะ อุ้ยหอมมากๆเลยค่ะ อยากมีข้าวร้อนๆกับไข่ต้มนะคะแล้วก็ผักสดๆนะคะหรือว่าผักลวกเนาะ อุ้ยสุดยอดนะคะ ตำเห็ดร่มค่ะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่จ้าป่นเห็ดร่มเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมฉุยเลยค่ะชามเบ้อเร่อเลยนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะขอบอกนะคะ แต่ว่าใส่พริกเยอะไปหน่อยนะคะ อืม อร่อยมาก มีความกรอบๆกรึดๆนะคะ กรุบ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  ใครยังไม่เคยลองกินเห็ดร่มนะคะแนะนำเลยนะคะ กินได้อย่างปลอดภัยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้ด้วยนะคะว่าชื่อภาษาฝรั่งเขาเรียกอะไรเนาะจะได้ไปศึกษากันให้รอบคอบก่อนที่เราจะกินนะคะ โอเคนะคะก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายค่ะ